สิมีผ้าป่าจากดอกอ้อก้านตองเนาะ ผ้าป่าคืนถิ่น ของก้านตองเนาะค่ะเนาะ บ้านเกิดเมืองนองนอนของกันตองกับดอกอ้อพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่า มาวัดบ้านโนนค้อบ้าน บ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะในมื้อนี้ ทางฝ่าย ผู้นำแล้วก็ทีมงานอสมก็เลยได้มาทำความสะอาดอยู่ในวัดแหละพี่น้อง อยู่ในวัดเนาะ จัดให้งามให้เป็นที่ต้องตาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าเข้ามากะ เฮ็ดให้วัดของเฮามันสวยงามขึ้นแหละพี่น้องทำความสะอาดทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะในบริเวณวัด ก็เลยบ่ได้ไปลงคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเอาบุญก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่แปดที่เก้านี่ล่ะพี่น้องขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเฮาเข้ามา เบิ่งมาชมได้เนาะค่ะเนาะมีคอนเสิร์ตจากดอกอ้อก้านตองเนาะค่ะเนาะ คอนเสิร์ตจาก ดอกอ้อก้านตองเพิ่นเข้ามา เปิดคอนเสิร์ตเนาะค่ะเนาะมีเต๋าภูศิลป์ดอกอ้อก้านตองนะพี่น้องที่เพิ่นมาเนาะ ทางด้านนอกเดี๋ยวแม่เตยสิให้เบิ่งด้านนอก ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็วันที่สี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ แม่เตยพาพี่พาน้องเข้ามาทำบุญอยู่วัดเด้อพี่น้อง เข้ามาทำบุญอยู่วัดทำความสะอาดวัดล่ะพี่น้องทำความสะอาดวัดบ้านโนนค้อตำบลโนนค้ออำเภอบุณฑริกเนาะค่ะเนาะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาทำความสะอาดมาทำบุญอยู่วัดบ้านโนนค้อวัดโนนนิวาสบ้านโนนค้อเนาะค่ะเนาะ ในมื้อนี้ สิมีผ้าป่าจากดอกอ้อก้านตองเนาะ ผ้าป่าคืนถิ่น ของก้านตองเนาะค่ะเนาะ บ้านเกิดเมืองนองนอนของกันตองกับดอกอ้อพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่า มาวัดบ้านโนนค้อบ้าน บ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะในมื้อนี้ ทางฝ่าย ผู้นำแล้วก็ทีมงานอสมก็เลยได้มาทำความสะอาดอยู่ในวัดแหละพี่น้อง อยู่ในวัดเนาะ จัดให้งามให้เป็นที่ต้องตาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าเข้ามากะ เฮ็ดให้วัดของเฮามันสวยงามขึ้นล่ะพี่น้องทำความสะอาดทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะในบริเวณวัด ก็เลยบ่ได้ไปลงคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเอาบุญก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่แปดที่เก้านี่ล่ะพี่น้องขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเฮาเข้ามา เบิ่งมาชมได้เนาะค่ะเนาะมีคอนเสิร์ตจากดอกอ้อการตองเนาะค่ะเนาะ คอนเสิร์ตจาก ดอกอ้อการตองเพิ่นเข้ามา เปิดคอนเสิร์ตเนาะค่ะเนาะมีเต๋าผู้ศิลป์ดอกอ้อการตองนะพี่น้องที่เพิ่นมาเนาะ ทางด้านนอกเดี๋ยวแม่เตยสิให้เบิ่งด้านนอก พวกรถเพิ่นสีดน้ำล้างเนาะค่ะเนาะล้างศาลา ทีมงานทางอบตเพิ่นก็มาล้างบริเวณรอบนอกให้พี่น้อง ทำความสะอาด ผ้าป่าคืนถิ่นของการตองละพี่น้องของการตองบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นกะ เพิ่นเฮ็ดมาปีกายปีนี้เพิ่นกะเฮ็ดมาอีกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาทำความสะอาดค่ะต้อนรับเพิ่นละพี่น้องค่ะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเฮาเนาะ ทางฝั่งนี้สิเป็นปลายซ้ายเด้อบัด ทำความสะอาด ทุกสิ่งอย่าง รวมแรงรวมใจกันพี่น้อง ชาวบ้านโนนค้อของเฮา ทางนี้ก็เป็นคนหน่อยเด้อบาดนี้ <laughs> มาทำความสะอาดซอยทั้งฝั่งทั้งนี้ก็ได้ <laughs> คนหน่อยก็เก่งคัก <laughs> ทำความสะอาดปัดกวาดซอย <laughs> ฝั่งนี้สิเป็นทางผู้นำเพิ่นแล้วก็ อบตเพิ่นพี่น้องอารถสีดน้ำมาสีดล้างให้ละพี่น้อง ให้สวยงามเนาะ เตรียมอย่างเต็มที่เลยพี่น้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเพิ่นเนาะ ก็มี พ่อใหญ่กำนันพ่อผู้ซอยหลายๆท่านละพี่น้อง รวมแรงรวมใจกัน
สามสิบอยู่หรอ
สู่หน่วยงานละพี่น้อง ผ้าป่าคืนถิ่นของการตองเนาะค่ะเนาะ เริ่มสวยงามแล้วพี่น้องบัดนี้ ล้างพื้นถูพื้นพี่น้องเริ่มสวยงามแล้วเนาะ ทำความสะอาดม่วน พี่น้องอสมก็มาซอยกันหลายๆท่านเนาะ ล้างพื้นถูพื้นแล้วพี่น้องทำความสะอาดใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะ เริ่มสะอาด หูสะอาดตาเลยพี่น้อง เริ่มสวยงามแล้วพี่น้องมันเริ่มสะอาดแล้ว สะอาดแล้วแจ่มเลยบัดนี้แจ่มเลย แจ่มสวยงามเลยบัด เหมือนใหม่เลยพี่น้อง ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอสวัสดีค่ะ